Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
นี่คือความคิดของสแตมนะคะ เริ่มต้นด้วยเพลงนี้เปิดประตูคลินิกกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะคะ Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคุณหมอหนุ่ยแพทย์หญิงวราพรพันธุมโกมลค่ะกุมารแพทย์ประจำคลินิกวัยรุ่นโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณหมอบอกว่าอยากจะรู้จักด้วยกับงานของสแตมก็เลยเลือกเพลงนี้มาฝากกันสำหรับการเปิดประตูคลินิกกันในวันนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอขา
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะแวะฟังเพลงของสแตมดูซิว่าเขาจะร้องได้ดีแค่ไหน ปรากฏว่าอืมร้องได้ถูกใจดีนะคะ ใครเห็นด้วย
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าคุณหมอชอบรายการ The Voice ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็เลยบอกว่าอยากจะรู้จักสแตมมากขึ้นก็เลยเปิดเพลงให้ฟัง
ใช่ ใช่
ขณะเดียวกันนะคะในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะหนึ่งชั่วโมงนะคะสำหรับหนึ่งสัปดาห์ที่เราได้เจอเจอกันตรงนี้ในช่วงเวลาของ Sweet Clinic นะคะก็คุณฟังสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันกับคุณหมอหนุ่ยได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะศูนย์ สอง หก หก สี่ ห้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด สี่และเจ็ดห้านะคะหรือว่าส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้ สี่ หก แปด เก้า แปด เก้า ห้านะคะก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้มีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าหาทางออกไม่ถูกกับคุณลูกคุณหลานที่อยู่ในช่วงของวัยรุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของการปิดเทอมด้วยนะคะคุณหมอมีเคสที่ติดค้างกันอยู่
อืม ใช่เมื่อคราวที่แล้วนี่ยังตอบไม่จบเลยค่ะคุณแม่ที่เขียนมายืดยาวมาก
อืม
<laughs> คือเขียนมายาวมากเลยอะค่ะเลยสงสัยบอกว่าเอ๊ะทำไมคุณแม่ไม่โทรเข้ามาในสายคุยจะได้จะได้เอ่อคุยกันทันควันนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าอย่างคราวที่แล้วที่ถามมาบอกว่าเอ่อชอบใช้ให้ลูกทำงานบ้านอะไรนะคะพอทำงานบ้านเสร็จเช่นสมมติว่าเอ่อมีลูกสาวมีลูกสาวอายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบลูกชายอายุเกือบหกขวบละก็เวลาตื่นนอนมาเนี่ยก็จะให้เอ่อซักเสื้อเอ่อซักถุงถุงเท้ากับกางเกงในของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซักเสร็จก็เอาไปพี่ก็ไปตากน้องก็ช่วยล้างผ้าล้างผ้าก่อนแล้วก็บีบให้แห้งพี่ก็เอาไปตากเสร็จแล้วพอทำเสร็จพ่อแม่ก็บอกว่าจะให้เงินไปยี่สิบบาทแล้วก็เพื่อจะไปหยอดกระปุกซึ่งหมอก็คราวที่แล้วก็ทวงไปอะเนาะ
อืม
ว่าเออไม่ควรจะแบบให้เด็กทำงานแล้วก็ให้เงินเพราะเราจะกลายเป็นว่าเด็กก็จะเคยชินกับการที่จะต้องมีเงินมาตอบแทนทุกครั้งที่ทำงานจริงๆแล้วเราควรจะบอกลูกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ของเขาคือมันเป็นวินัยขั้นพื้นฐานที่พ่อแม่จะต้องทำรู้สึกคุณแม่ท่านนี้เธอจะมีความกังวลในการเลี้ยงลูกนี่ค่อนข้างเยอะเพราะถามคำถามมาเป็นสิบๆคำถามเลยและแต่ละคำถามมาเราอ่านดูแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า
อืม
ก็เป็นคุณแม่ที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยทีเดียวที่รู้จักที่จะสอนให้ลูกมีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตน่ะนะคะแต่เผอิญคุณแม่เขาก็ฟังรายการของหมอเมื่อสองอาทิตย์ก่อนแล้วก็บอกว่าคุณหมอบอกว่าเด็กที่มีนิสัยที่จะมีแนวโน้มที่จะเป็นเด็กก้าวร้าวต่อไปเนี่ยพยายามที่จะไม่ไม่เข้มงวดกับเขามากเกินไปแต่ขณะเดียวกันก็ต้อง เด็ดขาดกับเขาไม่ใช่ปล่อยเลยปล่อยให้เขาทำอะไรตามใจตัวเองตลอดคือต้องไม่ตามใจแต่ขณะเดียวกันก็ต้องเด็ดขาดแต่ก็ต้องไม่เข้มงวดจนเกินไปคุณแม่ก็เลยสงสัยถามว่าไอ้ที่บอกไม่เข้มงวดจนเกินไปไอ้ที่เขาทำอยู่เนี้ยมันเข้มงวดเกินไปหรือเปล่า อย่างเช่นว่าลูกอาบน้ำเป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยเช่นอาบตอนทุ่มนึงหรือทุ่มครึ่งเสร็จแล้วเข้านอนแล้วแม่ก็จะไปอ่านนิทานให้ฟังอ่านหนังสือให้ฟังสามทุ่มลูกจะต้องนอนที่ห้องนอนก็จะไม่มีทีวีไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอะไรเลยมีแต่อ่านนิทานให้ลูกฟังแล้วลูกสังเกตว่าลูกก็จะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามบอกว่า เอ่อแม่ให้เงินไปวันละเดือนละห้าร้อยบาทซึ่งคุณหมอก็ท้วงไปว่าไม่ควรเด็กขนาดนี้อายุหกขวบถึงแปดขวบเนี่ยไม่ควรจะให้เงินลูกทีเป็นก้อนใหญ่ๆเช่นห้าร้อยเพราะเด็กเขายังไม่สามารถที่จะมีระเบียบวินัยตัวเองที่จะรู้จักการใช้เงินที่จะแบ่งว่าวันหนึ่งควรจะใช้เท่าไหร่คุณแม่ควรจะแบ่งให้ใช้เป็นแต่ละวันดีกว่าใช่ไหมคะไม่ควรจะให้แบบทีเดียวห้าร้อยบาทนะหมอวันเดียวหมดเลย <laughs> เด็กหกขวบแปดขวบเจอห้าร้อยปั๊บซื้อหุ่นยนต์ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ตัวหนึ่งสี่ห้าร้อยก็หมดแล้วแล้วที่เวลาที่เหลือจะเอาอะไรกินอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะคุณแม่ก็แย้งมาเขียนส่วนใหญ่จะเขียนตอบมาทางอีเมล มาฟังหมอแล้วก็แย้งตอบกลับมาบอกว่าเออไม่ได้ให้ลูกทีละห้าร้อยบาทค่ะก็แบ่งให้ลูกไปวันละสิบห้าบาทบ้างยี่สิบบาทบ้างอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เอ่อเพราะว่าลูกเนี่ยที่อยู่ที่โรงเรียนก็กินข้าวกลางวันฟรีอยู่แล้วไม่ต้องเสียเงินค่าข้าวกลางวันไอเนี่ยหมายถึงว่าซื้อให้เป็นขนมอะไรอย่างเงี้ยให้เขาซื้อขนมปรากฏว่าลูกก็ให้ไปสิบห้าบาทลูกก็จะใช้ห้าบาทสิบบาทเหลือกลับมาบ้านห้าบาทสิบบาทคุณแม่ก็บอกเออเหลือมาก็ให้ไปหยอดกระปุกซึ่งอันนี้ก็เป็นกุศโลบายที่ดีคือหมอเองก็ทำกับลูกชายอย่างนี้เหมือนกันเมื่อเด็กๆนะคะคือเขาก็กินอาหารที่โรงเรียนฟรีตั้งแต่ตอนอนุบาลเลยอะค่ะ
อืม
ฝึกตั้งแต่ตอนเริ่มไปโรงเรียนอนุบาลเลยนะคะคือว่า เขาก็กินข้าวที่ที่โรงเรียนอนุบาลก็ฟรีเสร็จแล้วหมอก็จะให้เงินเขาเขาไปกินแบบเขาก็ชอบซื้อขนมกินเล่นอะไรๆต่อมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะไอศครีมบ้างอะไรบ้างอะไรเห็นเพื่อนกินเขาก็อยากกินบ้างอะเนาะเด็กเราก็จะไม่เด็ดขาดถึงขนาดที่เรียกว่าไม่ให้กินอะไรทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้เขาไปบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะคอยถามเขาว่าเขากินอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งคุณแม่ท่านนี้ก็ได้ทำมาตลอดนะคือพยายามถามว่าลูกทานอะไรบ้างแล้วก็ห้ามไม่ให้ลูกไปซื้อ ของซึ่งมันมีสีแดงๆมากๆอะไรเงี้ยอย่างไส้กรอกสีแดงๆมากๆคุณแม่ก็บอกว่าไม่ดีก็สอนลูกแล้วบอกว่าไม่ควรจะกินอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแสดงว่าเป็นคุณแม่ที่เอาใจใส่ลูกดีมากคือพยายามถามว่าลูกทานอะไรวันนี้แล้วก็คิดว่าอะไรดีก็พยายามบอกลูกบอกที่หลังอย่าซื้อนะแบบนี้ถ้าลูกอยากทานเดี๋ยวแม่จะไปซื้ออย่างเช่นไส้กรอกแดงๆอะไรเงี้ยคุณแม่ก็บอกว่าถ้าอยากจะทานวันหลังคุณแม่จะไปหาซื้อไส้กรอกที่มันไม่แดงมาให้ลูกทานอะไรประมาณอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็เป็นสิ่งที่ดีที่คุณแม่ทำไม่ถือว่าเป็นการที่เข้มงวดกับลูกเกินไปเพราะว่าเป็นเป็นการเอาใจใส่ลูกแล้วก็เอ่อเป็นการสอนน่ะเขาเรียกสอนให้เขารู้จักกับเอ่อระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตของตัวเองรู้จักเลือกที่จะรับประทานอาหารที่ดีที่ถูกต้องที่ถูกสุขลักษณะอะไรต่อมีอะไรแต่ไม่ถึงขนาดห้ามไม่ให้กินเลยความจริงไส้กรอกหมอก็ไม่ชอบให้เด็กทานเยอะนะเพราะอย่างที่บอกมันก็ใส่สารอะไรต่อมีอะไรซึ่งบางทีก็เป็นสุข
อืม
ทำลายสุขภาพเด็กเหมือนกันแต่ว่านานๆครั้งทานไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าลูกต้องทานทุกวันทุกวันเลยหมอคิดว่าทานอาหารอะไรที่มันเป็นของสดๆดีกว่าค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วเด็กก็จะได้มี ไม่ไม่ต้องไปเจอพวกสารอะไรสะสมอะไรในร่างกายอะไรเงี้ย คุณแม่ก็บอกคุณหมอเองตอนที่นั่นให้ลูกไปหมอก็จะดูซิว่าลูกเนี่ยใช้ใช้เงินในการซื้อขนมวันกี่ตัง สมัยก่อนนี่มันก็ใช้ไม่มากหรอกค่ะสมัยก่อนของมันยังถูกนะยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ปรากฏว่าลูกเนี่ยใช้ไปประมาณวันหนึ่งประมาณสิบกว่าบาท สิบก็ดูสิบห้าบาทสิบอะไรสิบห้าบาทอะไรเงี้ย
อืม
ก็คุณหมอก็โอเคถ้าอย่างนั้นแม่ก็ให้ลูกไปยี่สิบ
อืม
นะคะเพราะว่าแม่ต้องการให้ลูกมีเงินเหลือกลับมาบ้าน เพื่อสอนเป็นการสอนให้เขารู้จักอดออม เพราะฉะนั้นถ้าหากเราให้ลูกไปสิบห้าบาท ลูกก็จะไม่เหลือกลับมาบ้าน ใช่ไหมคะเพราะเราต้องดูก่อนว่าลูกใช้วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่เช่น ซื้อไอ้นั่นซื้อผลไม้กินซื้อหมูปิ้งซื้ออะไรอะไรต่อมีอะไรเสร็จมันประมาณสิบห้าบาทเราก็จะให้ลูกไปยี่สิบแล้วให้เกินมานิดหนึ่ง แล้วพอกลับมาเนี่ยก็จะถามลูกว่าลูกเหลือเงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยลูกก็จะบอกว่าเออวันนี้เหลือสิบบาทวันนี้เหลือห้าบาทวันนี้เหลือเจ็ดบาทอะไรต่อมีอะไรก็จะเอากระปุกมาให้เขาหยอด
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นกุศโลบายซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าเออเขามีการอดเขาเขามีการออมเงินนะคะเสร็จแล้วก็พออาจจะครบเดือนหรือว่าสัก สามสี่ เดือน
อืม
ก็แคะกระปุกออกมานับกัน นะคะว่าเอ๊ะตอนนี้ลูกมีเงินเท่าไหร่ลูกเขาจะบอกโอ้ย เต้รวยแล้วครับแม่เต้รวยแล้วครับแม่อะไรเงี้ยเขามีอยู่ สามสี่ร้อย บาทเนี่ยนะเขาบอกเขารวยแล้ว
อืม
นะเขาก็มี happy ดีใจว่าเขารวยแล้วว่าเขาไม่เคยจับเงินมากๆขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยสี่ห้าร้อยบาทเคยให้แต่วันละสิบยี่สิบแล้วตอนอยู่อนุบาลนะเขาก็จะดีใจมากเลยแม่เต้รวยแล้วเต้รวยใช่ลูกถ้าเรารู้จักประหยัดอดออมนะเราเราแต่ไม่ถึงขนาดเราอย่าประหยัดถึงขนาดว่าให้ไปแล้วไม่กินเลยเลยคือถ้าหากว่าให้ไปแล้วไม่ซื้ออะไรกินเลยแล้วเก็บอย่างเงี้ยเรียกว่างก <laughs> นะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันขี้เหนียวเกินไปคือว่าลูกต้องใช้ลูกเพราะว่าแม่แม่แม่ก็ให้เงินลูกไปเพียงพออยู่แล้วที่ลูกใช้ลูกยังมีเงินเก็บอะไรเงี้ยส่วนเงินจำนวนนี้เวลาลูกไปไหนมาไหนกับแม่อย่างว่าแม่พาไปเที่ยวศูนย์การค้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะลูกอยากได้อะไร ลูกก็ต้องใช้เงินไอ้จำนวนเนี้ยซื้อแล้วแม่ออกให้ครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าของร้อยหนึ่งเนี่ยลูกจะต้องเอาเงินที่ในกระปุกของลูกเนี่ยเอาไปซื้อห้าสิบบาทแล้วแม่ก็จะเพิ่มให้อีกห้าสิบบาทอันนี้คนอื่นอาจจะมีวิธีอื่นนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่หมอหนุ่ยทำกับลูกเนี่ยลูกเขาก็จะมีนิสัยประหยัดมาตั้งแต่เด็กๆคือว่าพอไปเจอของอะไรก็ตามที่แพงเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้โหเขาเก็บเงินมาต้องนานกว่าจะได้แค่นี้แป๊บเดียวใช้หมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสมัยก่อนนี้ถ้าเป็นเด็กคนอื่นเนี่ยอยากได้อะไรก็แบมือขอพ่อแม่ใช่ไหมเขาก็จะไม่เห็นนะว่าพ่อแม่เหนื่อยยากแค่ไหนกว่าจะได้เงินมา
อืม
ใช่ไหมเหนื่อยยากแค่ไหนเขาไม่เคยเห็นนะแต่ตัวเขาเองอ่ะโหเก็บเงินวันละสิบบาทสิบบาทสิบบาทกว่าจะได้ห้าร้อยบาทเนี่ยเขาเก็บต้องนานต้องหลายวันน่ะเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยกว่าเขาจะได้เพราะนั้นการที่เขาจะเทรวดเดียวเลยห้าร้อยเพื่อจะซื้อของเนี่ยเขาก็ต้องคิดละ
ค่ะ
ใครไหมเขาก็ต้องคิดละเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะแบบเป็นเด็กประหยัดว่าจะไปเขาก็จะเปรียบเทียบระหว่างของสองชิ้นว่าชิ้นไหนถูกกว่าแล้วเขาก็จะซื้อของชิ้นนั้นอะไรแบบนี้หรือของบางอย่างก็ตามที่เขาเคยมีอยู่แล้วเขาก็จะ เออเขาก็บอกว่าไม่เอาละไม่อยากได้ละอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าเก็บเงินไว้ดีกว่าเก็บเงินไว้เยอะๆเดี๋ยววันหลังซื้อของอะไรดีๆกว่านี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเริ่มรู้จักใช้เงินรู้จักประหยัดรู้จักอะไรอย่างนั้นนะคะ
อืม
ซึ่งวิธีนี้คุณแม่เอ่อท่านนี้ท่านก็บอกว่า เออก็ให้เงินลูกไปอ่ะนะคะวันละสิบห้าบาทยี่สิบบาทเนี่ยบางทีลูกก็มีกลับมาก็ใส่กระปุกซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะส่วนคุณแม่บอกการที่แบบบังคับไม่ให้ลูกซื้อน้ำอัดลมมาทานส่วนที่บ้านก็ไม่ให้ทานน้ำเย็น ตู้เย็นเนี่ยจะไม่มีแช่น้ำไว้เลยแล้วพ่อแม่เองในบ้านก็ไม่ทานน้ำเย็นเหมือนกันอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเราไม่ถือว่าเป็นการเข้มงวดลูกจนเกินไปเพราะว่าถือเป็นการฝึกนิสัยเรียกว่าเป็นการฝึกนิสัยไม่ให้เขาติดน้ำเย็นน้ำแข็งไม่งั้นต่อไปเวลาไปไหนก็ต้องไม่มีน้ำเย็นน้ำแข็งก็หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็น้ำเย็นน้ำแข็งพูดจริงๆกินเข้าไปแล้วมันก็ทำให้เราเกิดภูมิแพ้ก็มีนะคะเป็นหวัดก็มีอะไรก็มีนั่นการที่คุณแม่ทำอะไรก็ตามเพื่อเพื่อความปลอดภัยเพื่อสุขลักษณะเนี่ยเราไม่ถือว่าเป็นการเข้มงวดมากจนเกินไปแต่หมายถึงว่าโอเค อย่างน้ำอัดลมไม่ให้ทานน้ำเย็นไม่ให้ทานเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าตลอดชีวิตนี่ไม่ให้ทานเลย
อืม
อย่างนั้นอาจจะเรียกว่าเข้มงวดจนเกินไปอาจจะบอกโอเคในวาระโอกาสสำคัญวันเกิดบ้างปีใหม่บ้างไปเที่ยวงานเที่ยวอะไรนะคนอื่นเขากินก็ต้องให้ลูกเรากินเหมือนกัน ไม่ใช่บอกไม่ฉันไม่ให้กินน้ำอัดลมเลยก็แปลว่าตลอดชีวิตนี้ลูกฉันจะไม่มีวันได้กินน้ำอัดลมเลยคุณหมอนี่เกือบพลาดไปเหมือนกันนะคุณเล็ก
ค่ะ
คุณหมอเนี่ย เออเออ หมอเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยนะ หมอหมอไม่เคยให้ลูกกินน้ำเย็นเหมือนกันตอนสมัยที่ลูกเด็กๆนะก็ฝึกให้เขาแบบไม่ให้กินน้ำเย็นเพราะรู้สึกตอนเล็กๆลูกก็มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เหมือนกันคือกินน้ำเย็นทีไรแล้วก็ไอทุกทีเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ให้ทานน้ำเย็น
อืม
ปรากฏว่ามีมีวันหนึ่งวันวันเด็กหรือวันอะไรก็ไม่รู้ล่ะแล้วโรงเรียนอนุบาลเขาก็จะมีมีการละเล่นอะไรให้เด็กไปเล่นนะนะลูกหมอเขาก็ไปปรากฏว่า เออคุณครูเขาก็ไม่เคยกินน้ำอัดลมอะไรเลยนะปรากฏว่าคุณครูนี่เขาก็เอาเอ่อน้ำแดง น้ำเย็นน้ำเย็นๆเนี่ยน้ำแดงเนี่ยเอามาให้เขากิน ซึ่งเขาไม่เกิดมาไม่เคยกินเลย นะคะเอาคุณครูเอามาให้เขากินพอเขากินเสร็จเขาก็ยื่นกลับให้คุณครูแล้วเขาบอกว่าไงรู้ไหมคุณเล็กขำมากเลย ไม่เอาเผ็ด <laughs> คุณครูก็มาไล่ฟังหมอยังนั่งหัวเราะแทบตายเลยแบบฮะลูกฉันบอกว่าเผ็ดคือคือเขาเขาไม่รู้จักคำว่าเย็นเพราะเขาไม่เคยกินน้ำเย็น <laughs> พอเขามันพอเขากินเข้าไปแล้วมันคงเย็นจี๊ดเข้าไปถึงหัวเขาหรือว่าอะไรสักอย่างเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไอ้ไอ้ลักษณะแบบนี้ไม่เขาก็ไม่รู้ใช่ไหมเด็กก็จะขาดประสบการณ์จริงไหม
อืม
คือถ้าเด็กไม่เคยกินเลยเขาก็ขาดประสบการณ์เขาไม่รู้ว่าอะไรคือร้อนอะไรคือเย็นอะไรคืออะไรเงี้ยเขาไปบอกครูเขายื่นให้ครูบอกไม่เอาเผ็ด
อืม
<laughs> เขาคงเห็นน้ำแดงน้ำสีแดงแล้วก็กินแล้วมันก็จี๊ดขึ้นหัวเขาบอกเผ็ดไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บอกว่าเออความจริงเราก็ต้องฝึกให้ลูกทานบ้างคือของไม่ได้ไม่ต้องฝึกอะค่ะหมายถึงว่า
อืม
เวลาที่มีโอกาสสำคัญเช่นวันเกิดปีใหม่หรือมีงานเลี้ยงที่บ้านหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ลูกทานบ้างนะคะแต่ไม่ใช่ว่าทานทานเป็นประจำอะไรแบบนั้นซึ่งหมอเคยเห็นบางครอบครัวคุณพ่อนะให้ลูกทาน เอ่อเอ่อน้ำน้ำดำอะค่ะ
น้ำอารมณ์
น้ำอัดลมที่เป็นน้ำดำอะจนลูกไม่เคยกินน้ำเปล่าเลย
อืม
ทุกครั้งที่กินข้าวหรือกินหรืออะไรก็ตามแกกินน้ำอัดลมน้ำดำเนี่ยต่างน้ำเลยอะ
อืม
แล้วคุณเล็กรู้ไหมไอ้พวกนี้โคเดอีนมันเยอะแค่ไหน
อืม
มันเยอะพอๆมันน้องๆกาแฟเลยนะ
ค่ะ
แล้วลูกกินเป็นประจำแบบนี้ดูซิว่าได้เท่าไหร่เรายังกินกาแฟแค่วันละแก้วแต่ลูกคนนี้นี่กินน้ำอัดลมวันละหลายขวดเลยอย่างเงี้ยคิดดูซิว่าได้คาเฟอีนนี่มากกว่าเรากินกาแฟซะอีก
กำไร
<laughs> ใช่ไหมเนาะนะ
อืม
นะวันนั้นอย่าเลี้ยงลูกให้จนกระทั่งถึงกับว่าลูกกินกินน้ำเย็นแล้วก็บอกว่าเผ็ด <laughs> ยังขำอยู่ไม่หายนะทีนี้คุณแม่ท่านนี้ก็สิ่งที่คุณแม่ทำคุณหมอก็เห็นว่ามันไม่ได้เป็นการเอ่อคล้ายๆเข้มงวดลูกจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้ทำแบบนี้ไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือคงจะต้องมีข้อยกเว้นบ้างเป็นบางวันนะโอกาสสำคัญสำคัญหรือการที่ว่าเอ่อให้ลูกนอนทุ่มนึงทุ่มครึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคุณเล็กว่ามาเด็กวัยแบบนี้นี่มันต้องนอนให้พักผ่อนให้เยอะๆจริงไหมคะถ้าหากคุณปล่อยให้ลูกดูทีวีจนกระทั่งจบละครจบอะไรอย่างนั้นเนี่ยได้อะไรต่อมีอะไรเข้าไปในหัวมากมายแย่งชิงบัลลังก์
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่แย่งชิงบัลลังก์แย่งชิงชิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สิ่งเหล่านี้มันก็จะปลูกฝังเข้าไปในสมองเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นในการให้ลูกนอนสามทุ่ม
ค่ะ
แต่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่งในการอ่านนิทานให้ลูกฟังที่หมอแนะนำก็คืออยากจะให้อ่านหนังสือเกี่ยวกับพวกเอ่อที่มันมีเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรประมาณนี้เนาะสอนให้รู้ว่าจะอย่างสมมติว่าเอ่อประโยชน์ของการที่เป็นเด็กกตัญญูรู้คุณ ประโยชน์ของการที่เป็นคนใจดีหรืออะไรอย่างเนี้ยคือก็จะสอนเป็นการสอนจริยธรรมให้ลูกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีหนังสืออ่านเขาเยอะๆเถอะค่ะไม่เป็นอันตรายอยู่แล้วถ้าเป็นหนังสือที่ดีคุณแม่บอกกลัวว่าเอ๊ะจะให้ลูกอ่านลูกเนี่ยชอบอ่านหนังสือมากเวลาพาไปเที่ยวที่ไหนลูกก็จะซื้อแต่หนังสือเยอะแยะไปหมดเลยถามว่ากลัวลูกเครียดมากอะไรเงี้ยซึ่งคราวที่แล้วเราก็พูดไปว่าลูกคุณหมอก็เป็นอย่างเงี้ยคือเขาเป็นเด็กเรียนเก่งมากเพราะนั้นเขาก็เด็กเรียนเก่งคือคนที่เด็กชอบอ่านหนังสือตั้งแต่เด็กๆเลยแกก็อ่านแต่นิทานไปเรื่อยอ่ะอ่านนิทานอะไรตอนหลังๆก็ตอนหลังๆก็ค่อยมาอ่านความรู้รอบตัวหรือว่าอะไรๆเรื่องสัตว์ประหลาดบ้างอะไรๆของเขาเขาก็ชอบอ่านเรื่องอะไร คุณแม่เห็นเขาคล่ำเคร่งอยู่ในหนังสือบางทีก็กลัวมากกลัวเขาจะเครียดนะก็เลยถามก็บอกว่าลูกอ่านหนังสือมากๆไม่เครียดหรือลูกไปเที่ยวกับแม่ไหมอะไรทำนองเนี้ยเขาก็จะบอกว่าคุณแม่เคยไหมครับคุณแม่อยากรู้อะไรแล้วคุณแม่ก็อ่านหนังสือเพราะแม่อยากรู้เนี่ยแม่เครียดหรือเปล่าบอกจริงๆแล้วเนี่ยนะการอ่านหนังสือแล้วเครียดก็คือการถูกบังคับให้อ่าน
อืม
แต่ถ้าหากเราไม่ได้ถูกบังคับให้อ่านแต่เราอยากอ่านเพราะเราอยากรู้เนี่ยมันจะไม่เครียดนะครับเนี่ยคุณลูกสอนคุณแม่มาอย่างนั้น <laughs> แล้วก็บอกเออจริงนะบางทีเราอยากรู้อะไรเราก็นั่งคล่ำเคร่งอยู่หน้าอินเทอร์เน็ตดูเปิด Google เปิดอากูดูอ่านดูจนกระทั่งรู้เรื่องหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็โอเคพอใจเราก็ไม่รู้สึกเครียดแต่ถ้าเกิดถูกบังคับว่านี่ต้องไปอ่านไอ้นั่นเลย
อืม
<laughs> เดี๋ยวบอกเธอต้องไปอ่านเล่มนี้ให้จบนะมีคนหนังสือมาให้อ่านให้จบนะวางทิ้งไว้นั้นสามเดือนแล้วยังไม่ได้อ่านเลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะถ้าคล้ายๆถูกบังคับให้อ่านเราก็จะรู้สึกไม่ค่อยอยากอ่านเพราะรู้สึกมันเครียดอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นคุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะถ้าลูกๆจะชอบอ่านหนังสือมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องคุณแม่ก็ต้องเลือกหนังสือนิดนึงไม่ใช่ว่าตามใจไปหมดทุกอย่างพวกหนังสือลามกหรืออะไรอย่าให้อ่านแต่ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหนังสือที่เป็นความรู้รอบตัววิทยาศาสตร์หรืออะไรคณิตศาสตร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นหนังสืออะไรก็ได้ที่ทำให้ลูกรีแลกซ์หมายถึงว่าทำให้ลูกเขาสบายอกสบายใจการ์ตูนก็ได้อย่างลูกชายหมอนะก็ชอบอ่านเรื่องขำขันมากเลยอะ
อืม อืม
เขาชอบไปซื้อการ์ตูนแล้วเขาก็นั่งหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักอยู่คนเดียวแล้วก็ขำมากหัวเราะทำไมอะไรเงี้ยแต่ก็ดีใจว่าเออนี่ก็คือวิธีการที่ทำให้เขาคลายนะคลายความกังวลคลายจากการที่เขาอ่านหนังสือพวกวิชาการมามากอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ท่านนี้ก็ถามอีกว่าเนี่ย ดิฉันมีปู่กับย่านะอยากจะเอาหลานไปเลี้ยงแต่ดิฉันไม่ส่งไปให้ปู่ย่าเลี้ยงหรอกเพราะว่าปู่ย่าตามใจมาก เช่นให้ชอบให้ลูกดูทีวีให้ดูการ์ตูนที่มีความรุนแรงแล้วก็ให้กินน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ถูกแล้วค่ะ <laughs> ถ้าคุณย่าคุณปู่คุณย่าเป็นแบบนี้คุณแม่ก็ควรจะแยกออกมาซะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวลูกคุณก็จะไม่มีระเบียบก็เหมือนเด็กคนไทยหลายๆคนที่อยู่ในเมืองไทยที่ไม่มีระเบียบวินัยเลยเพราะพ่อแม่ไม่เคยสั่งอบรมเรื่องระเบียบวินัยคุณหมอต้องชมนะคะคุณแม่ท่านนี้เท่าที่เขียนมาให้ดูเนี่ยรู้สึกว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณแม่สอนลูกเพียงแต่ว่าดูนิดนึงอย่าให้มันถึงขนาดว่าเข้มงวดเกินไปอย่างที่หมอเมื่อกี้ก็คุยมาแล้วนะคะว่าไม่ถึงขนาดทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยน้ำอัดลมทานได้บ้างค่ะไม่เป็นไรนะโอกาสสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ เออคุณแม่ถามมาอีกบอกว่าหนูกลัวว่าลูกจะเตี้ย เพราะว่าคุณพ่อสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนแต่คุณแม่สูงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
อืม
หนึ่งร้อยสิบห้านี่ก็ค่อนข้างจะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กนะคะเป็นเด็กตัวเล็กแต่แต่แต่คุณคุณคุณเอ่อคุณเล็กเชื่อไหมหมอมีเพื่อนคนหนึ่งอะ
อืม
ตัวเล็กขนาดเนี้ย เวลาเรียนเวลาตั้งแต่เรียนปหนึ่งด้วยกันแล้วที่โรงเรียนเนี่ยนะยืนเวลาเข้าแถวมันยืนข้างหน้าทีอะเพราะตัวเล็กสุดอะนะส่วนของหมอนี่ก็ก็ไม่ได้ตัวใหญ่มากคุณหมอก็ยืนอยู่ลำดับที่เจ็ดที่แปด มีตัวคนที่สูงกว่าหมอเยอะนะคะ ก็แต่หมอก็พอโตหน่อยหมอก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งตอนหลังๆนี่ไปเข้าแถวเกือบอยู่ที่หลังแต่ไอ้เพื่อนคนนี้ก็ยังชิงที่หนึ่งอยู่ตลอด <laughs> ตั้งแต่ปหนึ่งจนนั่งถึงมหกทุกวันนี้ก็ยังตัวเล็กนิดเดียวนะโอ้โหแต่คนเล็กรู้ไหมเก่งน่าดูเลย
อืม
เป็นอาจงอาจารย์อะไรต่อมีอะไรตอนนี้เนี่ยนะตัวเล็กนิดเดียวแล้วน่ารักอ่ะแบบเหมือนฉบับกระเป๋าอ่ะคือเขาไม่ได้ปล่อยตัวให้อ้วนนะอะไรอย่างเงี้ยก็ดูดูยังเด็กแล้วดูเข้าเหมือนกับอายุก็เท่าเราแล้วหกสิบแต่ทำไมดูเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยสึกกลายเป็นว่า
อืม
เป็นข้อดีนะของสำหรับคนตัวเล็กเนี่ยคือคือคือเอ่อเขาจะดูเด็กอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเล็กตัวตัวสูงเนี่ยมันไม่ไม่สำคัญหรอกนะคะมันสำคัญที่ว่าเราเนี่ย มีชีวิตอยู่ในสังคมเดี๋ยวมีความสุขมากแค่ไหน เราตัวเล็กแต่ถ้าเราเป็นคนดีนะคะยิ้มแย้มแจ่มใส ช่วยเหลือคนมีน้ำใจใครๆก็อยากคบหาเราเป็นเพื่อนนะคะหมอมี เด็กหลายคนที่ตัวเตี้ยๆแล้วก็มีแฟนสูงๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะแยะๆไปนะคะ ถ้าคุณหมอก็ลองเอามาคำนวณดูเขาบอกว่า ถ้าเป็นลูกชายนะคะคือเขามีลูกชายคนลูกสาวคนถ้าเป็นลูกชายคุณแม่คุณพ่อเอาส่วนสูงมาบวกกันได้สามร้อยแปดแล้วบวกกับอีกสิบถ้าเป็นลูกชายบวกสิบสามถ้าเป็นลูกสาวลบสิบสามลูกชายบวกสิบสามได้สามร้อยยี่สิบเอ็ดเอามาหารสองแล้วจะได้หนึ่งร้อยหกสิบเพราะนั้นความสูงเฉลี่ยของลูกชายเนี่ยจะได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแต่เราสามารถบวกได้อีกแปดถ้าหากเราบำรุงดีๆหมายถึงว่าให้กินแคลเซียมแต่แต่ยังเด็กๆแบบนี้คุณแม่อย่าเพิ่งให้แคลเซียมนะคะให้นมธรรมดาให้นมธรรมดาไม่ไม่ใช่ว่าอย่าไปให้แคลเซียมกินนะคะเพราะถ้ายังเด็กเล็กๆอยู่อย่างนี้ยังไม่มีฮอร์โมนเพศออกมาเนี่ยคุณให้กินแคลเซียมมากๆกระดูกก็จะแข็งพอกระดูกแข็งแล้วมันจะไม่ค่อยยืดเพราะแม่บางคนก็ให้ลูกกินแคลเซียมแต่เด็กๆซึ่งไม่ถูกต้องถ้าจะเริ่มแคลเซียมได้ควรจะเริ่มเมื่อตอนที่เขาเริ่มมีฮอร์โมนแล้วอย่างเช่น
อืม
เด็กผู้หญิงก็อาจจะทักสิบสองอะไรเงี้ยผู้ชายก็ทักสิบสาม สิบสี่อะไรเงี้ยพอเริ่มมีฮอร์โมนปั๊บเนี่ยนะมันจะเป็นเหมือนกับว่าเรามีแรงงานละแรงงานเราก็ส่งปูนส่งอิฐป่งส่งทรายไปคนงานก็จะได้ก่อสร้างแต่ว่าถ้าหากว่าตอนที่ยังเด็กอยู่ยังไม่มีแรงงานออกมาเนี่ยเราส่งอิฐส่งปูนส่งทรายไปมันก็มันก็วางกองไว้อย่างนั้นแหละไม่มีไม่มีการสร้างใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ยพอเริ่มซักฮอร์โมนออกอย่างเช่นเด็กผู้หญิงอาจจะเริ่มมีเต้านมขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยหรือเด็กผู้ชายอาจจะมีอวัยวะเพศเปลี่ยนแปลงไปมีชักเอ่อเอ่อไข่ไข่เขาชักจะหดละทีแรกตอนเด็กๆไข่มันจะยันยานใช่ไหมคะไข่ยันยานบางบางบางแต่ว่าพอเริ่มมีฮอร์โมนเนี่ยไข่มันก็มักจะเริ่มเริ่ม ถุงอัณฑะอาค่ะหมายถึงถุงอัณฑะนี่มันก็จะเริ่มหนาตัวแล้วก็หดตัวขึ้นไปหรือบางคนก็อาจจะมีขนตามอวัยวะเพศอะไรแบบนี้เริ่มมีป๊อปนั่นแหละตอนนั้นคุณแม่โดบแคลเซียมเลยให้กินนมเยอะๆไปเลยวันละสี่กล่องอะไรประมาณเนี้ยเราก็สามลูกชายก็สามารถที่จะทำโดบให้สูงได้จากหนึ่งร้อยหกสิบขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปดได้อันนี้คือสูงสุดของเขาแล้วจะไม่มีสูงมากกว่านี้ส่วนลูกสาวเนี่ยถ้าเมื่อกี้นี้ ความสูงคุณพ่อคุณแม่บวกกันแล้วก็เอามาลบด้วยสิบสามจะได้สองร้อยเก้าสิบห้าหารสองก็จะได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดสรุปแล้วเนี่ยลูกสาวเนี่ยจะสูงกว่าแม่คือแม่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าใช่ไหมคะลูกสาวจะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดแต่ถ้าเราโดบดีๆอย่างที่หมอบอกเพิ่มแคลเซียมเยอะๆอะไรเงี้ยให้นอนหลับพักผ่อนเพียงพอเนี่ยถ้าบวกเข้าไปอีกแปดเนี่ยลูกสามารถสูงได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหกก็โอเคนางสาวไทยสมัยแม่เราก็สูงแค่เนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีกำพูดให้คุณแม่มีกำลังใจว่าอาจจะสูงได้แต่ว่าเอาไว้รอพอเท่าช่วงเริ่มจะเป็นเริ่มมีฮอร์โมนเพศออกมาเนี่ยนะคะหมายถึงว่าเริ่มเป็นวัยรุ่นตอนต้นก็เริ่มโดบเลยค่ะให้ทานเลยค่ะนมนะคะกล่องแต่ว่ามีปัญหาว่าคุณแม่ท่านนี้บอกแล้วจะต้องทำยังไงคะทุกวันนี้จะให้กินนมเนี่ยก็ก็ต้องจ้างให้ทานกล่องละห้าบาท แม่ก็เออก็ไม่รู้จะทำยังไงคือเด็กเล็กๆเนี่ยนะ
อือฮึ
คือถ้าเราไปบังคับให้เขากินเนี่ยเขาก็ยิ่งไม่อยากกินอีกอย่างนมมันก็ไม่อร่อย
ค่ะ
ไม่เหมือนขนมหวานอื่นๆที่มันมีรสหวานใช่ไหมคะแต่เราก็ไม่อยากจะฝึกให้ให้เด็กติดอะไรที่เป็นของหวาน
แต่นมอร่อยก็มีนะคะ
ก็ไม่รู้สิก็คุณแม่ก็ไม่รู้จะหาไงเพราะว่าเพราะว่าเพราะถ้าคุณแม่ต้องจ้างเพราะกล่องละห้าบาทเด็กก็คงจะต้องขอกล่องละห้าบาททุกครั้งเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเคยชินกับอย่างเงี้ย
อืม
นะคะแต่ถ้าเป็นหมอนะโอเคถ้าถ้าให้กล่องละห้าบาทแล้วเขาดื่มก็ก็โอเคนะไม่เป็นไร
แต่อย่างที่บอก
เพราะเดี๋ยวพอเขาโตขึ้นนะพอเขาโตขึ้นเราก็เลิกให้ตังค์เพราะว่าพอเขาโตขึ้นเขาเริ่มอยากสูงแล้วล่ะคือตอนนี้เขาไม่อยากสูงหรอกคือเด็กเล็กๆเนี่ยเขาก็อยากตัวเล็กอย่างนั้นแหละเพราะเขามีความสุขกับตัวเล็กแล้วพ่อแม่ดูแลเอาใจใส่เขาดีเขาเหมือนเด็กตัวเล็กๆคนนึงอะไรเงี้ยมีความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้พอเริ่มโตเป็นสาวปั๊บ
อืม
ฮอร์โมนมันออกแล้วทีนี้ละเด็กเขาก็จะเริ่ม คำนึงถึงเรื่องความสวยความงามของเราชักรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตัวเราเตี้ยไม่สูงอยากเป็นนางแบบอยากเป็นดาราอยากเป็นนักร้องอะไรแต่มีอะไรมันต้องตัวสูงนะอะไรอย่างเงี้ยถึงตอนนั้นเราไม่ได้ไปบังคับเขาเลยค่ะคุณแม่เขากินเอง
อืมอืม
นะแต่เขากินเองแต่ตอนเล็กๆนี่สำคัญค่ะ <laughs> บางทีไม่ยอมกินไม่ยอม กินท่าเดียวเราไปพูดอีท่าไหนนะสมมติว่าไปพูดว่าเนี่ยไม่กินแล้วอีกหน่อยตัวเตี้ยนะเด็กก็ไม่สนแล้วเตี้ยก็เตี้ยสิ
อืม
เพราะเขายังไม่เห็นความสำคัญน่ะเพราะนั้นตอนนี้ก็อาจจะต้องจ้างไปก่อน <laughs> ห้าบาทไม่เป็นไร อย่างน้อยวันละกล่อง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 สองกล่องอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้
แม้แต่ กำลังรู้สึกว่าคุณแม่ท่านนี้เนี่ยอืมแลกเปลี่ยนอะไรต่ออะไรด้วยเงินใช่
อะ ด้วยเงินตลอดเลยอ่ะซึ่งจริงหมอไม่อยากจะให้คือใช้ใช้เป็นวิธีอื่นได้ไหมคะอย่างเช่นว่าเออถ้าทานนมแล้วเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่หรือว่าอะไรอย่างนั้นดีกว่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่คุณแม่ก็เอ่อถ้าเขาเอ่อคือนอกจากนมแล้วคุณแม่ก็อาจจะให้แคลเซียมรูปอื่นๆเช่นปลาเล็กปลาน้อยอะไรแบบนี้นะอะไรไข่ก็มีแคลเซียมนะอะไรเงี้ยแล้วก็ผักอันนี้ก็ต้องฝึกให้ทานไม่งั้นอีกหน่อยเวลากินอะไรก็ต้องให้ตังค์ตลอดเลยอ่ะ
อืมอืม อืม
แล้วปล่อยให้หิวสักพักดีไหมเนี่ย เออคุณเล็กเคยเห็นเด็กเอธิโอเปียไหมไอ้ที่มันผอมหัวหัวเห็นแต่หัวกะโหลกและโครงสร้างเป็นกระดูกอ่ะ
หัวโต อ่า
เนี่ยเขาเขาเคยมีเออเด็กนะมาแบมือขออาหารกินอ่ะ
อืม
ไม่มีอาหารจะกินอ่ะ เวลาเด็กที่ไม่มีอาหารจะกินนะให้อะไรมันกินหมดเลยอะ
อืม
นะถึงได้บอกแล้วบอกว่าลูกเราบางทีเลี้ยงดีเกินไปนะให้มีอยากได้กินอะไรกินได้หมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นเลยไม่ค่อยเห็นคุณค่าบางทีนะแกล้งซะมั่งนะคะเอ่อไม่ไม่ให้กินให้ปล่อยให้หิวซะมั่งแล้วดูซิจะกินมา
ค่ะ อืม
คือตั้งแต่สมัยเด็กๆลูกชายหมอเหมือนกันนะ มีอยู่พักหนึ่งแกคงเบื่อนมแล้วอะไรก็ไม่รู้อะ
ค่ะ
แกก็ไม่กินนม แต่แกจะกินอย่างอื่น กินนู่นกินนี่กินข้าวกินนู่นกินนี่แกเบื่อนมแกก็ไม่กินแต่หมอก็คิดว่าเออเด็กจำเป็นจะต้องกินนมอะไรเงี้ยปล่อยให้หิวเลยค่ะ หมอปล่อยให้หิวหิวจนก็เข้าโซซอกโซเซมันหาแม่แล้วว่าหิวหิวหิวแม่ก็เอานมให้เลยแก้วหนึ่งอ่ะกินนะคะได้ดูซิจะกินไหมเขาก็กินได้อะค่ะเวลาเขาหิวเนี่ยอะไรเขากินได้ทั้งนั้นเลยแต่ถ้าไม่หิวนะสั่นหน้าไม่ยอมกิน นะคะบางทีต้องบางทีอาจต้องฝึกมีเขาเรียกว่ามีกุศโลบายอะไรบางอย่างด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็พูดเรื่องความสูงไปแล้ว